F สอง เด้อตัวนี้ F สอง กำลังห้าว คู่เกิดตัวนี้ลงใต้เด้อ คู่เกิดตัวนี้ลงใต้แล้ว ลงไปอยู่นำเจ้านายใหม่ ไอ้ใหญ่เพิ่น ขอก็เลยจัดให้ เหลือแต่ตัวเดียวนี้เด้อ มือมือสืนก่อนนั้น ปล่อยมันเตะกัน ตาเกือบไป <coughs> เกือบโดนตามันนะ ยอดยาใส่ มาได้สองมือนี้ก็เอาไข่ไข่น้อยหนึ่งแล้ว เอาจังใดก็ตามเนาะไอ้น้องเสาไก่ต่อไก่ป่าทุกท่านเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามส่องให้ได้เนาะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากฝากแด่ไอ้น้องทุกท่าน โซซื่อๆเด้อบ่ได้ลงแบ่ง โซเสียงขันให้ไอ้น้องสาวไก่ต่อทุกท่าน ลองฟังเบิ่งว่าเสียงระดับนี้นี่ผ่านอยู่บ่ F สอง หูแดงสายเหนือเนาะ ความเฮานี่กำลังมา ความเฮากำลังมาเสียงกำลังม่วนสำหรับข้อยสำหรับโตข้อย แต่ผู้อื่นก็บ่ฮู้นำว่าม่วนหรือบ่ม่วนเนาะไอ้น้อง ติชมได้เด้อ เสียงขันก็ระดับนี้นี่แหละ ความงามก็ระดับนี้นี่แหละ พ่อพันธุ์หลักต่อต่อไปนะตัวนี้ เพราะพ่อเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ พ่อตัวนี้เอาเฒ่าแล้ว ตัวนี้อาจจะมาสืบทอด ตระกูลต่อไปเนาะ อ้าวสำนี้เด้อน้องสาวไก่ต่อทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามได้ ส่องให้แด่ ขอบใจหลายๆเนาะขอบใจ